โอเค 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19
อ่ะ ยี่ 20
20 20 แล้วก็มีสองแล้วก็มีศูนย์ เขาเรียก20
ใช่ ต่อไป
21 22 23 24 25 26 20 21 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50
อือฮึ ใช่ อือฮึ
ห้าแล้วก็มีน้ำศูนย์ 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73แล้วก็มีแล้ว
ต่อไป ใช่ อือฮึ 73ละต่อไป
74 75 76 77 78 79 80 81 72 73 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100.